สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมอยู่กับนี่
เรากำลังจะ
เรามีสิ่งที่เราอยากดูนะคือตัวอย่าง trailer
คือคุณถือกล้องให้มันดีๆได้ไหมมันหน้าผมขาดครึ่งแล้วเนี่ยคุณ
หน้าผมรอไงเชื่อป่าวว่าผมอยากดูมากจนผมมาโทรหาพี่แตง
อืม
พี่แตงบอกให้ไปถามพี่บอสผมก็เลยโทรหาพี่บอสพี่บอสก็บอกว่าไม่ได้
อืม อืม
เดี๋ยวจะมีถ่าย react กัน
เออ
ดู react แรกนะครับผม teaser แรกของเจลตี้
เชลที
เฮ้ยพี่เจ
เฮ้ย
พี่เจ
ไม่เคยเห็นมาก่อน ทีมงานกักไม่หยุดขอดูยังไงก็ไม่ให้ดูนะฮะ
โหคุณพี่นี่มันเป็นวันแรกเลยใช่ป่ะ
มันเป็นวันแรกที่เรายังไม่รู้อะไรเลย
เฮ้ย
แล้วหน้าตาเราสดชื่นมาก
อ่ะแล้วผมมีคำถาม ผมพี่อยากให้ผมเรียกว่าอะไร พี่คุณผม
เอาคุณอยากเรียกผมว่าอะไร
ฮะ
คุณอยากเรียกผมว่าอะไร
เอาจริงเหรอ
เอาดีๆดิ
พี่พี่แล้วกัน
เอาพี่เอาเหมือนเดิมได้ได้ได้ครับคุณพีเจ
ได้ครับคุณนิว
ได้ครับ
เนี่ยอีกแล้ว
นานมากแล้วอ่ะ
เจลตี้รายการที่จะพาน้องๆเจลบอยไปใช้ชีวิต และตะลุยทำภารกิจใน แปด จังหวัดเมืองรองทั่วประเทศไทย โดยจังหวัดที่จะไปจะถูกเลือกจากตัวอักษร G E L B O Y
ก็ทำเป็นระบบนะ
ไปเอลพีเจ
เดือนสิงหาปีที่แล้วเรายังคุยกันอยู่เลยว่าแบบ
คือผมยัง
ไปเที่ยว
เฮ้ยทำไมคุณดูแบด
นี่เราเที่ยวอะไรไหมแต่นี่ไม่ได้สิ่งที่เรา expect
แล้วผมผมยาวแล้ว
มันดูแบบอะไรที่ไม่เคยทำเลย
เอออย่างไรได้ไปต่างจังหวัดด้วยกันครั้งแรกอ่ะ
สี่หนุ่มจะต้องสะสมสแตมป์ผ่านภารกิจสุดป่วนให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นผู้ชนะของรายการ
เป็นห้าเมตรที่เสี่ยวที่สุดในชีวิต
ไฟซิ่ง
โอ้โหเกมนี้ให้เลย
คือไหมตรงนั้นน่ะได้เลยใช่ไม่ใช่เลยนะผมไม่ไปแล้วหรอ
โอ้ยต้องดูนิสัยไม่ดีแน่เลย
ร้องไห้แล้วเนี่ย
โอ้โหหยดเป็นสายเลยว่ะ
ของรักไรสตอรี่
ไม่ไปอ่ะจริงจังมากมันจะจำเยอะ
อี พี นี้ ยู พี เจ เป็นคู่กัน
เฮ้ยพอตัดแล้วทำไมมันดูสนุกอ่ะ เออมันทรมาน
เอาหลับไป
นี่อะไรอ่ะ
โอ้ยพี่เจ
คุณเดินโชว์ยังไงไม่ไหวไหวไหว
เกมนี้ไม่มีพี่น้องแล้วผมต้องชนะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ นิวนิวนิว เราหน้าใหม่ไหมไม่น่า
โอ้โหคุณเชื่อป่ะผมขาสั่นอยู่เลยอ่ะ
ไม่กลับเว้ย
เออพี่ถ้าผมแบบออกจากเจลบอยได้ไหมเฮ้ย
ไอพี่เจ
คือ trailer น่าดูมากอ่ะ
เฮ้ย
คนอื่นอะชอบว่าผมว่าผมมาใส่ร้ายคุณ
เออ
คือจากความทรมานเป็นความน่ารักได้อย่างไรอุ้ย spoil ปะวะไม่เนาะ
เฮ้ยพี่ผมเครียดละ ผมไม่ออก ผมไม่ออก
ก็
เฮ้ย ไม่คิดว่า trailer มันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ย
เออเจลตี้จบก็เดี๋ยวจะมีงานเลี้ยงอำลาพีเจนะครับ
ใช่
คุ้มค่ากับ
ที่เรา
สิ่งที่เราต้องเจอ
ใช่
ฝากเจลตี้ด้วยนะครับทุกคน on วันที่ สิบแปด ตุลาคมวันแรกนะครับ แล้วก็ on ทุกวันเสาร์นะครับ ที่ช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ เวลาสามทุ่มครึ่งครับผม
อยากให้ทุกคนติดตาม
ใช่
มากๆหุยอันนี้น่าดูจริง
อ่าแล้วก็ rerun นะครับ ทาง YouTube ของ Rookie นะครับ แอป iQIYI นะครับ แล้วก็แอป วันดี นะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับผมทุกคนก็ฝากด้วยนะฮะ
รอดู
ก็ผมจะไม่ spoil อะไรมาก
ประชนภัย adventure ต่างๆ ของเรานะครับ
ใช่ครับ
เป็นกำลังใจให้กับพวกผมด้วย แล้วก็ฝากดูนะฮะอาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของ พี เจ นะครับ บ๊ายบาย
ฝาก trailer ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เจลเต้
เจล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 ตี้
ผมรักลูกี้ รักลูกกี้ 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 I love my job I love my job
เจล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 ตี้เจลเจลเจลอุ้ยอ๋อไม่ได้
บาย
บาย